สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะข้าวของนาผมเองเนี่ย การเลือกใช้ปุ๋ย ที่มีไนโตรเจนน้อยนะครับ เน้นไปทางสูตรปุ๋ย เป็นหลักนะครับ ถามว่าสูตรปุ๋ย ข้อเสียของเขาคืออะไร สูตรปุ๋ยข้อเสียของเขาก็คือ การออก ฤทธิ์ช้านะครับคำว่าออกฤทธิ์ช้าก็คือเราหว่านไปแล้วเนี่ย การเห็นผลการเขียวการเติบโตเนี่ยช้านะครับ ไม่เหมือนสูตรปุ๋ย เพียวๆนะครับ ที่เป็นตัวเลขหลักตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แบบนั้นมันจะออก ฤทธิ์เห็นผลได้ไวกว่านะครับ อย่างเช่นตระกูลจำพวกยูเรียเนี่ย ใส่แล้วเร็วไวนะครับ ตอบสนอง ตามสิ่งที่ชาวนาต้องการนะครับ ชาวนาต้องการอะไรจาก ต้นข้าวนะครับ ก็คือ 1 ความเขียวนะครับ ชาวนาต้องการนะครับ 2 กระตุ้นให้ข้าวเติบโตนะครับ เร็วขึ้นสูงขึ้น และอย่างสุดท้ายก็คือการแตกกาบแตกกอนะครับ แต่วันนี้ ไอ้เรื่องที่เราเรียนรู้เนี่ยเราเรียนรู้เข้าใจอยู่แล้วว่ายูเรียเนี่ยมันทำให้เขียวนะครับทำให้สูง นะครับทำให้โตนะครับ แล้วตัวกลางก็ทำให้แตกกอ แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณ ต้องทำให้มันเกิดขึ้นได้คืออะไรนะครับ อย่างเช่นคุณใส่ปุ๋ยยูเรียไปปุ๊บ แต่ในนาคุณมีน้ำแค่เฉาะแฉะ คุณคิดว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันจะทำให้ข้าวสูงขึ้นไหม หรือมันทำแค่ให้ข้าวเขียวขึ้นแตกยอดใหม่ขึ้น คุณลองพิจารณาดูนะครับ ฉะนั้นปัจจัยที่ทำให้ข้าวสูงขึ้นมันก็คือน้ำเยอะนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียในขณะที่น้ำเยอะนะครับหรือว่าใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วน้ำเยอะ ข้าวจะสูงขึ้น นะครับและเขียวขึ้น หลังจากมันสูงขึ้นเขียวขึ้นแตกยอดใหม่ยาวขึ้น คลอโรฟิลเร่งตัวเองทุกอย่างขึ้น สิ่งที่ตามมาคืออะไรเชื้อรา หนอน และก็โรคต่างๆเห็นไหมครับเพราะอะไรมันถึงเกิดสิ่งเหล่านี้ ก็เพราะปัจจัยแฝงนะครับปัจจัยแฝงที่มาจาก ข้าวยืดตัวเร็วเกินไปนะครับหรือการเลือกใช้ตัวไนโตรเจนในขณะที่ข้าวมีความสูงที่เกินอายุนะครับ และเติบโตเกินอายุนะครับ ฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่านาเรามีน้ำเยอะนะครับ ผมจะบอกนะครับ เมื่อเรารู้ว่านาเรามีน้ำเยอะ คุณควรเลือกปุ๋ยสูตร ให้มากกว่าปุ๋ยยูเรียนะครับ เพราะข้าว ยืดเซลล์นะครับ ยืดใบยืดยอด ตามปริมาณน้ำในนานะครับ ฉะนั้น ข้าวอยากเขียว ให้ใส่น้ำเฉาะแฉะนะครับ แล้วหว่านยูเรีย ข้าวจะเขียวและไม่ยืดไม่สูง แมลงเชื้อราจะไม่รบไม่กวนนะครับ ลองดู ส่วน ข้าวแตกกอนะครับ เรารู้ว่าข้าวแตกกอเนี่ยอยากให้ข้าวแตกกอเนี่ย เราต้องเติมปุ๋ยตัวกลางถูกไหมครับ เพราะตัวกลางมันจะเป็นตัวขยายราก เป็นตัวทำให้ข้าวเนี่ย นำพาสารอาหารเข้าไปเลี้ยงได้ดีขึ้นรากใหญ่ขึ้นต้นใหญ่ขึ้นผนังเซลล์แน่นหนาขึ้นนะครับ ไอ้ปุ๋ยตัวกลางเนี่ยมันทำให้ข้าวแตกกอ จริงๆมันไม่ได้เป็นตัวทำให้ข้าวแตกกอนะครับ ปุ๋ยตัวกลาง จริงๆหลักๆการทำให้ข้าวแตกกอ คือ 1. สายพันธุ์ข้าว 2. อายุข้าว 3. ปริมาณน้ำในนานะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าข้าวพันธุ์ที่เราปลูกนะครับ เป็นข้าวอายุยาวนะครับ 2. เมื่อเรารู้ว่าข้าวเป็นข้าวอายุยาวนะครับ การแตกกอก็จะมีเวลาสะสมอาหารและแตกกอได้เยอะเนื่องจาก ปุ๋ยที่เราใส่ระยะเวลาที่เราปล่อยให้เขามีระยะเวลาแตกกอเนี่ยมันนานนะครับ กว่าเขาจะได้อายุ 30-40 วัน เขาแตกกอได้เยอะนะครับ ส่วนข้าวอายุสั้นนี่หมดสิทธิ์นะครับหมดสิทธิ์เพราะว่าระยะเวลาแตกกอเขามีอยู่แค่ 20 วันเองนะครับ หลังจากหมด 20 วันไปก็ไม่แตกแล้วครับ จ้องจะเตรียมตัวต้นกลมตั้งท้องนะครับ คุณลองโฟกัสดูได้นะครับ อย่างเช่น 5451 อย่างเงี้ยนะครับ 61 อย่างเงี้ย 89 อย่างเงี้ย ถ้าเลยกำหนด 40 วันไปแล้วนี่ก็ไม่ค่อยแตกกอแล้วครับ เริ่มมีการต้นกลมตั้งท้องแล้วนะครับ ถึงแตกกอก็ออกรวงไม่ทันกันนะครับ คุณก็ลองโฟกัสดูนะครับ ปัจจัยหลังจากเราใส่ปุ๋ยตัวกลางแล้วนะครับ เพื่อให้รากหรือผนังเซลล์เนี่ย ดีขึ้นหนาขึ้น รากใหญ่ขึ้น ท่ออาหารลำเลียงอาหารใหญ่ขึ้น การ ผสมผสานกับยูเรียนะครับทำให้ข้าวดูดซึมแล้วก็นำสารอาหารไปใช้ได้มากขึ้น เยอะขึ้น เหมือนท่อส่งน้ำแรงขึ้น ใหญ่ขึ้น แต่ปัจจัยสำคัญคือน้ำในนาอีกครับ ถ้าน้ำในนาเยอะนะครับ ปุ๋ยตัวกลางหรือปุ๋ยไนโตรเจนจะไม่สามารถทำให้ข้าวแตกกอได้เลยนะครับ ถึงแตกกอได้ก็ไม่เกิน2ต้นนะครับ และปัจจัยสุดท้ายก็คือ ระยะการหว่านของระยะ การหว่านข้าวครับ ก็คือ ถ้าข้าวอายุสั้นคุณหว่านหนาถูกต้องแล้วครับเพราะว่า อายุการแตกกอมีน้อยแต่ถ้าข้าวหนาเนี่ยคุณไปหว่านเกินไร่ละ3ถังเนี่ย เรียบร้อยนะครับการแตกกอก็จะลดลงนะครับเพราะมันแย่งอาหารกันนะครับมันแย่งแสง แสงไม่สามารถส่องถึงรากแสงไม่สามารถส่องถึงดินการขยายกอแตกกอค่อนข้างจะไปได้น้อยลำบากถึงคุณจะประเคนปุ๋ยตัว 16-20-0 แบบเยอะๆไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ การปล่อยเปียกปล่อยแห้งก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ข้าวเดินกาบเดินกอได้ง่ายขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า ดินแห้งนะครับดินแห้ง ข้าวแทงรากใหม่ ดินแห้งข้าวเดินรากใหม่มันจะเป็นระบบแบบนี้นะครับและไอ้ช่วงที่มีน้ำเนี่ยปัญหาศัตรูที่อยู่ใต้น้ำนะครับอย่างเช่นพวกตระกูลหอยนะครับหรือพวก ปลาต่างๆนะครับมันจะมีปลาอยู่ชนิดหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ปลาที่เรากินนะมันเป็นคล้ายๆ ตัวแมลงเล็กๆนะครับคล้ายๆผมเรียกอะไรผมเรียกไส้เดือนฝอยนะ คือไอ้พวกเนี้ยมันชอบจะมากัดต้นข้าวเน่าอยู่ใต้ต้นนะครับ และอย่างสุดท้ายที่ผมเกลียดที่สุดคือหอยนะครับมันจะมีหอยประเภทหนึ่งมันจะกัดต้น นะครับเหี่ยวต้นแดงอยู่ใต้ล่างครับนั่นแหละ คุณก็ลองไปสังเกตหาดูนะครับ เนี่ยนะครับหลักจริงๆเลยนะครับ อยากข้าวสูงให้เติมน้ำนะครับอยากให้ข้าวเขียว ให้ปล่อยน้ำออกและเติมยูเรียในขนาดดินชื้นนะครับอยากให้ข้าวแตกกอนะครับให้ปลูกข้าวอายุหนักนะครับ และหว่านข้าวให้บางลงนะครับจากนั้นเติมปุ๋ยนะครับปล่อยแห้ง เพราะข้าวอายุหนักการปล่อยเปียกสลับแห้งมันจะทำได้ง่ายนะครับและสะดวกเพราะระยะเวลามันนานนะครับ และสิ่งสุดท้ายการเพิ่มผลผลิตนะครับการเพิ่มผลผลิตในนาข้าว หรือการใส่ปุ๋ยให้รวงข้าวใหญ่ อันนี้ ขึ้นอยู่กับการสะสมอาหารมากกว่า ขึ้นอยู่กับการสะสมอาหารคืออะไรนะครับการสะสมอาหารก็คือการใส่ปุ๋ย ที่มีค่าตัวไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอย่างเพียงพออย่างสม่ำเสมอในช่วงระยะข้าวแต่ละช่วงนะครับไม่ว่าจะเป็น20วัน40วัน60วัน นะครับสำหรับอายุยาวนะครับหรืออายุสั้น15วัน30วัน45วัน เพื่อให้ข้าวมีความ สม่ำเสมอเรื่องการสงเคราะห์แสงนะครับดึงสารอาหารเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะครับและสะสม ฉีดยานะครับดูแลป้องกันทางใบนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราและแมลงมาลบมากวนในขณะที่ข้าวกำลังสะสมอาหารหรือสร้างคลอโรฟิลล์ เพื่อเลี้ยงต้นนะครับให้แข็งแรงและก็พร้อมที่จะออกรวงลองสังเกตนะครับ ข้าวตรงไหนที่แจ้แคะแกนนะครับ ข้าวตรงนั้นหมายความว่าสารอาหาร ไม่เพียงพอนะครับจึงทำให้การสะสมอาหารหรือการสร้างรวงเนี่ย น้อย เมื่อสร้างรวงน้อยการสะสมอาหารน้อยนะครับเขาก็จะมีพฤติกรรมออกรวงก่อนในจุดที่แจ้แคะแกนเหลืองมีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้าง เนื่องจากการสะสมอาหารไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยจะออกรวงก่อนแต่รวงก็จะมีขนาดที่เล็กนะครับเม็ดแป้งก็จะเต็มไวเนื่องจากเมล็ดน้อยนะครับรวงเล็กเมล็ดน้อยข้าวก็จะเต็มเม็ดเต็มแป้งไวกว่านะครับ ส่วนจุดไหนที่งามนะครับจุดไหนที่อยู่ใต้ร่มไม้จุดไหนที่งามจุดเหล่านั้นจะออกรวงช้าและรวงใหญ่สมบูรณ์นะครับ ไอ้คำว่ารวงใหญ่สมบูรณ์นะครับ แต่เมล็ดแป้งไม่สมบูรณ์ เนื่องจาก ข้าวมีขนาดรวงที่ใหญ่นะครับ มีการสร้างต้นนะครับสร้างกอนะครับสร้างใบที่มากกว่าการไปเลี้ยงรวงอ่อนนั่นเองฉะนั้น การเลือกปุ๋ยควรจะเลือกให้สมสัดส่วนนะครับก็คือ NPK ให้มันครบ ไม่มีตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปนะครับแต่ให้สมสัดส่วนใบข้าวที่สมสัดส่วนคือใบข้าวที่ตั้งตรงชัน มีสีออกเขียวอ่อนๆนะครับ เหมือนข้าวขาดไนโตรเจนแต่ไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะครับข้าวจะออกรวงเสมอกันนะครับไม่มีขนาดรวงที่ใหญ่เกินไปและเล็กเกินไปนะครับการสะสมการสร้างแป้งก็จะได้เมล็ดแป้ง ที่สมบูรณ์กว่าการที่ทำให้ข้าวมันงามเขียว รวงใหญ่ เมล็ดเยอะแต่ไม่ได้น้ำหนักไม่ได้คุณภาพเมล็ดนะครับคุณก็ลองโฟกัสในสิ่งที่ผมพูดดูนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องเข้าใจปัจจัยหลักด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยคุณต้องเข้าใจสิ่งแวดล้อมคุณต้องรู้จักการ ปล่อยเปียกสลับแห้งเพื่อให้ข้าวแตกกอ คุณต้องรู้ว่าข้าวพันธุ์นั้นมีอายุสั้นอายุยาวเหมาะกับการทำข้าวแตกกอไหม ข้าวพันธุ์นี้ เหมาะสมกับการใส่ยูเรียมากหรือน้อยคุณต้องดูที่ใบข้าวต้นข้าวนะครับและอย่างสุดท้ายคือข้าวจะต้องไม่งามไม่ไหลไม่เขียวเกินไป เพราะมันจะไม่สร้างรวงอ่อน นะครับ ที่ เยอะนะครับ กว่าตัวเองนะครับถ้ามันสร้างรวงอ่อนมากเกินไปนะครับข้าวก็ไม่ได้น้ำหนัก ลองดูนะครับ